เอาละครับผมสวัสดีเพื่อนๆกันด้วยนะแล้ววันนี้เนี่ยเราก็กลับมาอยู่กันกับเกมเดิมนะครับกับ Garena Undawn นะครับหรือว่า Dawn Awakening นั่นเองนะครับสำหรับใครที่กำลังรอเกมนี้อยู่นะก็อดใจรอกันอีกประมาณสัก 4-5 เดือนนะครับผมก็น่าจะได้เล่นแล้วนะเพราะว่าเกมเนี้ยเขามีข่าว <laughs> เขามีข่าวออกมาแล้วนะครับผมว่าจะมาในช่วงสิ้นปีนี้นะครับผมสำหรับของเซิร์ฟจีนนะสำหรับของเซิร์ฟไทยเนี่ยก็น่าจะเปิดได้ไล่กันนั่นแหละนะประมาณสัก เดือน 9 ถึงเดือน 12 เนี่ยนะครับผมก็มารอดูกันนะ วันนี้เนี่ยนะครับเราก็จะเอาปืนมาให้เพื่อนๆดูก่อนนะว่าปืนในของเซิร์ฟจีนเนี่ยนะครับมันต่างกับของเซิร์ฟไทยที่ test ที่ผ่านมายังไงนะเพราะว่า ปืนในเกม Undawn เนี่ยนะครับ Garena Undawn ที่ test ที่เซิร์ฟไทยที่ผ่านมาเนี่ยคือปืนมันยังมีไม่ค่อยเยอะนะครับแต่ว่าของจีนเนี่ยคือมันมีหลายแบบมากๆนะครับแล้วก็มีเยอะกว่าของเซิร์ฟไทยด้วยนะครับเดี๋ยววันนี้เอามาให้เพื่อนๆได้ดูกันนะว่าของเซิร์ฟจีนเนี่ยมีปืนอะไรบ้างนะครับผมจัดไปคือเกมนี้เนี่ยปืนเขาจะแบ่งไปตามเลเวลนะเลเวล1ถึง9เนี่ยก็จะใช้เป็นพวกมีดนะครับแล้วก็มีอีกปืนหนึ่งที่มันไม่มียี่ห้อผมขอเรียกว่าปืนจีนแดงแล้วกัน <laughs> แต่ว่าปืนพวกมียี่ห้อพวก AK อะไรเงี้ยมันจะเริ่มต้นที่เลเวล10นะครับเลเวล20แล้วก็เลเวล30นะครับผมซึ่งปืนแต่ละเลเวลเนี่ยนะครับผมมันจะมีมันเป็นปืนเหมือนกันก็จริงนะแต่ว่า damage ของมันเนี่ยไม่เหมือนกันนะครับยิ่งปืนที่มีเลเวลสูงกว่าเนี่ยนะครับ damage ของมัน status ต่างๆของมันเนี่ยจะดีกว่าปืนที่มันเลเวลต่ำกว่านะครับการที่เราจะซื้อปืนเลเวลสูงๆเนี่ยก็คือเลเวลตัวละครของเราเนี่ยต้องถึงก่อนนะครับเราถึงสามารถที่จะซื้อได้นะครับเวลาเราจะซื้อเวลาเราจะ craft ปืนหนึ่งเนี่ยนะครับเราจะต้องไปซื้อแบบแปลนมาก่อนนะอยู่ที่ร้านค้านะครับกดเรียนรู้แบบแปลนเนี่ยเราก็สามารถที่จะกลับมา craft ที่บ้านได้เลยถ้าเกิดว่าใครอยากรู้เนี่ยก็คอมเมนต์บอกเดี๋ยวผมจะทำคลิปบอกนะครับว่ามัน craft ยังไงโอเคเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่านะครับว่าปืนเนี่ยนะครับที่มันแตกต่างกับเซิร์ฟไทยเนี่ยมีปืนอะไรบ้างนะครับจัดไปจุกรูหรือบอกอีกอย่างหนึ่งนะครับก็คือว่าปืนเนี่ยนะครับมันจะมีเป็นเกรดด้วยนะครับแบ่งตามสีต่างๆถ้าปืนแบบไม่มีเกรดเลยเนี่ยคือกรอบมันเนี่ยจะเป็นสีขาวนะครับแล้วก็มีสีเขียวสีฟ้าสีม่วงแล้วก็เป็นสีส้มนะไม่แน่ใจว่าสีส้มหรือสีทองนะอันนี้ก็คือเป็นปืนที่แบบเกรดดีสุดนะครับไอ้ที่มันเขียน50 30 15 5% เนี่ยก็คืออัตราการ craft ได้ปืนเกรดนั้นๆนะครับยิ่งปืนเกรดสูงๆเนี่ยคือเราจะ craft ได้ยากมากๆนะจริงๆมันก็ไม่ได้ยากหรอกนะครับเพราะว่าวัตถุดิบในการ craft ปืนเนี่ยคือมันไม่ได้ใช้เยอะเลยนะมันใช้นิดเดียวเองนะครับผมเราฟาร์มแป๊บเดียวเนี่ยเราก็สามารถที่จะ craft ได้หลายกระบอกแล้วอันไหนเกรดต่ำๆเราก็ขายทิ้งโยนทิ้งไปนะเอาแต่เกรดดีๆไว้นะฮะโอเคไปดูกันเลยดีกว่านะครับว่าจะมีปืนอะไรบ้างนะครับผมที่มันไม่มีในเซิร์ฟไทยนะฮะจัดไปมาดูกันนะครับสำหรับปืนทั้งหมดในเกม Undawn ในปัจจุบันนี้นะฮะโอเคสำหรับปืนแรกเลยนะครับ M3 เนี่ยคือเป็นปืนลูกซองที่มีอยู่นะครับสามารถ craft ได้ตั้งแต่เลเวล10 เลยนะต่อไปเป็น R700 นะครับ R700 นี่เป็น sniper เริ่มต้นเลยนะครับผมก็ซื้อปืนนี้เนี่ยก็ต้อง craft scope มาด้วยต่อไปเป็น M24 นะครับ M24 เนี่ยก็เป็น sniper เหมือนกันนะเป็น sniper เกรดระดับกลางๆเลยแหละปืนเนี้ยเป็น sniper ที่แบบแรงมากๆเลยนะในปัจจุบันนี้นะครับที่เปิดทดสอบที่ผ่านมาเนี่ยนะฮะอันนี้ก็เป็นปืนลูกซองที่อยู่ในเกรดดีเหมือนกันนะครับ M870 นะครับปืนที่ผมเอ่ยมาเนี่ยคือมันเป็นปืนที่มีอยู่แล้วนะ 3-4 กระบอกที่ผ่านมาเนี่ย AK15 AK15 ก็มีอยู่แล้ว อันนี้เราก็ craft ได้ตั้งแต่เลเวล 10 เลยนะครับ มาดูปืนนี้กันนะครับ ALFA Alpha เหมือนจะเป็นปืนใหม่นะ รู้สึกว่าปืนนี้ที่ผม test ที่ผ่านมาเนี่ยจะไม่มีนะครับ คล้ายๆ SCAR เลย แต่ว่าไม่ใช่นะครับผม น่าจะเป็นปืนใหม่นะปืนนี้นะครับ damage เนี่ยเหมือนกันกับปืนเมื่อกี้เลยนะครับ AK47 นะครับ AK47 เนี่ยก็มีอยู่แล้วนะครับ TRG ก็รู้สึกว่าน่าจะมีอยู่แล้วนะ แต่ว่าผมยังไม่ได้เลย ธนูก็มีอยู่แล้วนะครับ PP19 ก็มี แล้วก็ SVD Dragunov ก็มีอยู่แล้วนะครับ มาดูปืนนี้กันนะครับ CZ762 รู้สึกว่าปืนนี้จะไม่มีนะ ปืนนี้รู้สึกว่าจะไม่มีนะครับผมที่ test ที่ผ่านมาเนี่ย อันนี้น่าจะเป็นปืนใหม่นะครับผม CZ762 ต่อไปปืนนี้มีอยู่แล้วนะครับ HK416 G36 G36 รู้สึกว่าจะเป็นปืนที่ยังไม่มีนะครับ มีหรือเปล่ามารู้สึกว่าน่าจะยังไม่มีป่ะ Origin ลูกซองรัวมีแล้วนะครับ Evo 3 Evo 3 รู้สึกว่าน่าจะยังไม่มีนะ เท่าที่ผมจำได้รู้สึกว่าน่าจะยังไม่มีนะปืนเนี้ย ต่อไปนะครับ Kiss Super V นะครับผมที่ผมเรียกใน PB นะครับ แล้วก็สกาปืนพวกนี้มีแล้วนะครับ MPX รู้สึกว่าน่าจะยังไม่มี ปืนนี้รู้สึกว่าน่าจะยังไม่มีนะ น่าจะเป็นปืนกลเล็กนะครับ มาดูปืนกลหนักกันบ้างนะ ปืนกลหนักนี่เลย M134 นะครับ ปืนนี้มีอยู่แล้วนะครับ ผมก็เคยได้ stream แล้วก็ได้ลองใช้ให้เพื่อนได้ดูกันแล้วนะ เป็นปืนที่สาดกระสุนได้แบบโคตรมันมากๆ ใครที่กลัวเปลืองกระสุนนะครับ ปืนนี้เนี่ยเราไม่ต้องเติมกระสุนเองนะ เดี๋ยวมันจะ reload ให้อัตโนมัติเองนะครับ ต่อไปนะครับ ปืนหนักอีกหนึ่งปืนนะครับ นั่นคือ M249 นะครับ M249 เนี่ยก็มีอยู่แล้วนะครับผมปืนนี้เลย ปืนที่แบบยิงมันมากๆเลย ต่อไปนะครับ มาดูอีโบะนะครับอีโบะเนี่ยก็มีอยู่แล้วนะสำหรับอีโบะนะครับ ปืนนี้ โอเคก็จะมีประมาณเท่านี้นะครับผมสำหรับคลิปการอัปเดตปืนล่าสุดนะครับ บางปืนเนี่ยก็อาจจะยังไม่มีในเซิร์ฟไทยที่ test ที่ผ่านมานะครับในอนาคตเนี่ยมีแน่นอนนะครับ ไม่ต้องห่วงนะฮะถ้าเกิดว่าผมพูดผิดประการใดให้ข้อมูลผิดประการใดก็ขอโทษเพื่อนๆมาณที่นี้ด้วยกันเนาะพอดีว่าผมก็ เดือนกว่าแล้วนะครับ บางปืนเนี่ยผมก็หลงๆลืมๆนะครับผมโอเคนะครับ ประมาณเท่านี้นะครับผมหากเพื่อนดูคลิปจบแล้วนะครับก็อย่าลืมกดไลค์นะครับ กดแชร์แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe ด้วย ให้ผมได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ วันนี้ขอตัวลาเพื่อนไปก่อนนะครับ เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่นะครับ กับ Garena Undawn นะครับ หรือว่า Dawn Awakening สวัสดีครับผม